สวัสดีค่ะนักเรียนสายชั้นป .3 ทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วในเทอมนี้ กลับมาพบครูตั๊กอีกแล้ว ในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะสัปดาห์แรกของการเปิดเทอมครูจะสอนเรื่องอะไรคะ การเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์นะคะ คราวนี้เรามาดูนักเรียนความหมายของคำว่าการเจริญเติบโตหมายถึงอะไรคะไหนตอบสิการเจริญเติบโตหมายถึงการที่ร่างกายมีขนาดและสัดส่วนที่เพิ่มขึ้น มีน้ำหนัก มีส่วนสูงที่เพิ่มขึ้น เมื่อเราโตขึ้น ร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง เช่นอะไรคะเช่นแขนและขาจะยาวขึ้น มือและเท้าก็จะทำไมคะ ใหญ่ขึ้น มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ส่วนลำตัวก็จะหนาขึ้นนะคะ แต่ถ้าเมื่อนักเรียนสังเกต นักเรียนจะพบว่านักเรียนเนี่ยไม่สามารถใส่รองเท้าคู่เก่าได้ หรือใส่เสื้อผ้าตัวเดิมได้จากปีที่แล้วนะคะ เพราะว่ามันมีขนาดที่ทำไมคะมีขนาดลำตัวที่ใหญ่ขึ้น มีมือ มีเท้าที่ทำไมคะ ขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเอง คราวนี้เรามาดูสัดส่วน สัดส่วนปีที่แล้วนักเรียนดูตามรูปเลย ปีที่แล้วนักเรียนมีส่วนสูงเท่าไหร่คะเด็กคนแรก 123.5 เซนติเมตรอันนี้ของปีที่แล้วนะ แล้วพอมาวัดปีนี้ มีการร่างกายมันมีการเจริญเติบโตมากขึ้น ส่วนสูงก็จะทำไมคะเพิ่มขึ้นจากเดิมเป็นเท่าไหร่คะ จาก 123.5 กลายเป็น 126.5 แสดงว่าเขามีขนาดตัวที่สูงขึ้นมากี่เซนคะ 3 เซนนั่นเอง คราวนี้มาดูน้ำหนัก ปีที่แล้วน้ำหนักเขาเท่าไหร่คะ 24 กิโล คราวนี้มาดูปีนี้สิเขาจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอยู่ที่กี่กิโล27 กิโล แสดงว่าเขามีน้ำหนักที่ทำไมคะ มีน้ำหนักที่สูงขึ้นนั่นเอง ต่อไป คราวนี้เรามาดูลักษณะการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์นะคะ 1 เลย น้ำหนัก เมื่อร่างกายของเรามีการเจริญเติบโตขึ้นเนี่ย น้ำหนักของเราก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วย เราสามารถรู้ได้จากอะไรคะจากการชั่งน้ำหนัก นักเรียนลองสังเกตว่าปีที่แล้วเนี่ย นักเรียนน้ำหนักเท่าไหร่อย่างครูเนี่ย ปีที่แล้วครูหนัก 75พอวันนี้เลยครูชั่งเนี่ยครูหนัก 78แสดงว่าร่างกายของครูทำไม มีการอะไรขึ้นมีการเจริญเติบโตขึ้นนั่นเอง 2 ส่วนสูง ส่วนสูงที่เพิ่มขึ้นแสดงให้เห็นว่าร่างกายของนักเรียนมีอะไร มีการเจริญเติบโตนั่นเองนะคะ ซึ่งการที่เรา จะรู้ว่าตัวเองเนี่ยสูงขึ้นหรือไม่นั้นเนี่ย นักเรียนทำยังไงคะ วัดส่วนสูง ถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยนักเรียนสามารถเอาดินสอเนี่ย ไปที่เสาใช่ไหมผนัง นักเรียนก็สามารถเอาดินสอเนี่ยขีดวัดได้เลย วัดทุกเดือนทุกเดือนดูการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของเราว่าเรามีการเจริญเติบโตมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วเราจะสามารถรู้ได้ว่า เอ๊ะเดือนนี้เรา ร่างกายเราเจริญเติบโตเท่าไหร่นะ เดือนต่อไปล่ะ เดือนถัดไปล่ะ แล้วเดือนที่แล้วล่ะ และนักเรียนจะสามารถรับรู้ได้ว่าการเจริญเติบโตของเรานั้นน่ะมันเป็นแบบไหน เห็นไหมดูเด็ก สองคนนี้เด็กคนเดียวกันแต่ปีที่แล้วปีที่แล้วเขามีน้ำหนักทำไม มีน้ำหนักที่น้อยกว่านี้น้อยลงส่วนปีนี้เขาเป็นยังไงคะมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นน้ำหนักเขาก็จะทำไมเพิ่มขึ้น ส่วนสูงของเด็กผู้หญิง ปีก่อนเขายังตัวทำไมตัวเล็ก ตัวเล็กนิดนึง พอปีนี้เขาเป็นไงคะร่างกายเขามีการเจริญเติบโตมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ตัวเขาเป็นไงคะสูงขึ้น ถูกต้อง คราวนี้เมื่อร่างกายเราเนี่ยเมื่อร่างกายของเรามีการเจริญเติบโตมากขึ้นร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลยคราวนี้มาดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง คราวนี้ ร่างกายของเด็กผู้ชายคนนี้ ดูแขนและขาเขาเป็นยังไงคะ ยาวขึ้น มือและเท้าล่ะ ใหญ่ขึ้นเช่นเดียวกันเห็นไหมคะ ลำตัวเขาก็มีลำตัวที่หนาขึ้นมีขนาดที่หนาขึ้นเพราะว่ามีน้ำหนักที่ทำไมเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกัน สัดส่วนของร่างกายเปลี่ยนไป เปลี่ยนไหมของนักเรียนอ่ะสังเกตนักเรียนลองสังเกตตัวเองนะคะว่านักเรียนเนี่ย เปลี่ยนแปลงไหม ต่อไป ความแตกต่างของการเจริญเติบโตของ แต่ละบุคคลนะคะก็คือ มันขึ้นอยู่กับ ปัจจัยทางพันธุกรรมด้วย อย่างเช่นปัจจัยทางพันธุกรรมก็คือเช่น พ่อสูงแม่สูง ลูกก็จะทำไมคะ สูงไปด้วยถ้าพ่ออ้วน แม่ผอม แต่ลูกได้พันธุกรรมทางพ่อลูกก็จะทำไมคะ อ้วน ขึ้นอยู่กับอาหาร การออกกำลังกายและการพักผ่อนถ้านักเรียนกินอาหารที่ถูกวิธีกินอาหารที่สะอาดกินอาหารถูกหลักอนามัย5หมู่ ออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอร่างกายของนักเรียนก็จะทำไมคะมีการเจริญเติบโตมากขึ้น แต่การเจริญเติบโตของวัยเด็กโดยภาพรวมเลย จะพบว่าเด็กที่มีอายุ 6 ถึง 9 ปีนักเรียนอยู่ในวัยไหน6 ถึง 9 ปี เด็กชายจะมีน้ำหนักและส่วนสูงที่มากกว่าเด็กผู้หญิงนั่นเอง แต่เมื่อเข้าสู่อายุ 9 ถึง 12 ปีก็คือปอะไรคะป .4 ป .5 ป .6 แบบนี้นะคะ เด็กผู้หญิงเนี่ยจะมีน้ำหนักและมีส่วนสูงมากกว่าเด็กผู้ชาย อันนี้คือความแตกต่างของการเจริญเติบโตนะคะ ในแต่ละวัย คราวนี้มาดูบ้านหลังนี้ อ้าว บ้านหลังนี้เป็นยังไง แม่ครับ ลูกบอกนะ แม่ครับ กางเกงที่แม่ซื้อให้ผมมันคับอีกแล้วครับ ผมใส่ไม่ได้ อ้าวแสดงว่าเด็กคนนี้เขาทำไมคะ มีการเจริญเติบโต มีอะไรที่เพิ่มขึ้น มีน้ำหนัก มีลำตัวที่หนาขึ้น มีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น เสื้อผ้ามันก็ทำไมคะ มันก็ใส่ไม่ได้ คราวนี้แม่จะบอกว่าไงนะ โอ้ลูกโตขึ้นมากทีเดียว แขนขาลำตัวก็ดูใหญ่ขึ้นนะ แล้วแม่จะซื้อชุดใหม่ให้นะแสดงว่าเด็กคนนี้มีการเจริญเติบโต แม่เขาก็เห็นแล้วว่าลูกเขาเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่เพิ่มขึ้น แม่เขาก็เลยจะซื้อให้ใหม่ คราวนี้ ท้ายชั่วโมงนี้ท้ายบทเรียนครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทนักเรียนเห็นไหมคะ แบบฝึกหัดท้ายบทครูให้นักเรียนทำลงอะไรคะ ลงสมุด นักเรียนสามารถลอกโจทย์นะคะ ตอบคำถาม เขียนวันที่ ลอกโจทย์ ตอบคำถามลงในสมุดได้เลยนะคะ แล้วก็นำมาส่งในวันที่เราเปิดเรียนนะคะ ครูจะให้งานนักเรียนแบบนี้ทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์ นักเรียนก็ลอกลงสมุดได้เลยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย